ทำไมโค้ชมิเกลถึงทำแบบนี้ กัปตันช้างติดทีมชาติได้ไง แก่แล้วหมดสภาพ จะเล่นฟุตบอลหรือฟุตซอลเอาดีๆ เห็นแก่ตัว ตัดโอกาสน้องๆเด็กรุ่นใหม่ ทั้งหมดที่กล่าวมาคือความคิดเห็นจากคนบางกลุ่ม ที่ไม่เห็นด้วยกับการติดทีมชาติของกัปตันช้างไปลุยศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ทั้งๆที่ตัวเองเลิกเล่นฟุตซอลและหันไปเล่นฟุตบอลมาแล้วหลายปี และไม่มีส่วนร่วมในการลงเล่นศึกคัดเลือกฟุตซอลโลกทำให้มีเกรียนคีย์บอร์ดหลายคนต่างไปถล่มในโซเชียลของกัปตันช้าง จนเกิดความเครียดและทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่ แต่ทุกคนเชื่อไหมถ้าไม่มีกัปตันช้าง ฟุตซอลไทยคงไม่มาไกลถึงปัจจุบันนี้ เพราะในอดีตในยุคสามเทพ ช้าง อาร์ม เนิร์ด เป็นยุคที่ฟุตซอลไทยรุ่งเรืองและโดดเด่นขึ้นมาทันที เส้นทางที่คุณปูไว้จะไม่มีทางเสียเปล่า ประสบการณ์ที่สั่งสมและความเก่าเกมของคุณสามารถช่วยทีมได้ คุณคือบุคคลที่เก่งและควรได้รับคำชื่นชมมากกว่าคำถากถาง และผมเชื่อว่าคุณจะสามารถพาฟุตซอลทีมชาติไทย ประสบความสำเร็จในรายการแข่งขันฟุตซอลโลกได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าใครจะด่าจะว่าจะด้อยค่าคุณยังไง แต่ผมเชื่อในศักยภาพของคุณ ผมเชื่อในหัวใจของคุณว่าคุณจะกลับมาเข้มแข็งและลงช่วยทีมชาติอย่างเต็มภาคภูมิ พวกเราขอเป็นอีกหนึ่งเสียงหนึ่งกำลังใจ ไม่ว่าใครจะด่าทอคุณยังไง แต่พวกเรายังรักคุณเสมอ มาร่วมกันส่งกำลังใจได้ที่ใต้คอมเมนต์ และส่งคลิปนี้ไปให้ถึงกัปตันช้าง นี่คือกำลังใจจากพวกเรา Minimall Football Club